สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน อาร์ อี ที ยู ที่รักทั้งหลาย วันนี้วันที่ สิบหก ครับ มีนาคม จะจบไตรมาสแรกของปีแล้วครับ ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหเหนื่อยจริงๆนะครับ ผลกระทบเยอะมาก ที่กระทบเราโดยตรงขณะนี้คือโควิด บางคนบอกไม่ใช่โควิดนะครับ ควายวิดนะ คือมันกระทบมันกระทบทั่วโลกครับ ซึ่งผมพูดคราวที่แล้วก็พูด มันเป็นสงครามโรคครั้งที่สาม ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สาม กระทบทุกประเทศเลยครับ กระทบมากกระทบน้อย บางคนก็เป็นโซเชียลมีเดียก็บอกไอเนี้ย เป็นเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะ เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยที่เมืองจีน เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องพูดอะไรไปใหญ่โตเลย แต่ถามว่ากระทบไหมกระทบครับ กระทบมากๆ กระทบอะไรผมพูดหลายตัวแล้ว ขณะนี้ถ้าเปรียบเทียบทั่วไปคือตลาดมันหดตัวแรงมากครับวูบ ประเทศไหนที่พึ่งการท่องเที่ยวเป็นเอกอย่างประเทศไทยกระทบสูงมากๆ จังหวัดไหนที่หากินกับการท่องเที่ยวถูกกระทบมาก เช่นพัทยา เช่นเชียงใหม่ เช่นภูเก็ต หายวับไปกับตา นักท่องเที่ยว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจีน หายหมดเลยครับ ฟุ๊บ หายหมดเลยครับ กระทบอะไร เรือบินก็กระทบ โรงแรมก็กระทบ อาหารก็กระทบ กระทบหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันหดตัวอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่า จี ดี พี อาจจะไม่ดีที่คิด อย่าไปนึก จี ดี พี ดีนะครับ แล้วเราจะทำยังไงครับ ระหว่างที่หดตัวเลยทำไง ระหว่างที่หดตัวมันขายไม่ออกนะครับ มันจะเป็นโรคระบาดของเศรษฐกิจไหม ตลาดมันหดตัวขายไม่ออก มันจะระบาดไปถึงการเงินไหม ถ้าใครอยู่ในตอน สองห้าสี่ศูนย์นะครับ เราพังเพราะการเงินครับ เรากู้เยอะ การเงินเยอะ ตลาดไม่หด แต่ขณะที่ตลาดหด ต่อไปนี้มันจะทำให้เราไม่มีปัญญาใช้หนี้ไหม แบงก์จะมาตามเก็บหนี้ไหม เราจะไปล้มละลายไหม บริษัทจะทำยังไง หนี้กำลังมาครับ รัฐบาลเองก็พยายามจะแก้ไข พยายามให้เศรษฐกิจมันหมุน ให้เติมเงินข้างล่างโดยพันบาท สองพันบาท คอนเซ็ปต์อาจจะดีครับ แต่ผลกระทบมันก็เยอะ ต้องไปคิดต่อ ทั่วโลกก็ทำเนี้ย เติมให้เงินมันหมุนเนี้ย คนจีนก็บอกว่าเศรษฐกิจกับการหมุนของเงิน เงินมันหมุนเนี่ยใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมก็บอก สมมติอาจารย์มานพไม่มีเงินเลย รัฐบาลมาให้อาจารย์มานพร้อยบาท ร้อย ร้อยบาท อาจารย์มานพอยากจะ ซื้อกาแฟ อาจารย์มานพก็ไปซื้อกาแฟ แก้วละห้าสิบ คนขายกาแฟมีรายได้แล้ว คนขายกาแฟก็เอาเงินยี่สิบห้าบาทไปซื้อครีม อีกยี่สิบห้าบาทไปซื้อน้ำตาล ทุกคนมีเงินมา ตัวนี้เองมันตัวการเพิ่มการหมุนเวียน ทำให้เศรษฐกิจมันหมุนได้ นี่คือคอนเซ็ปต์นะครับ ตอนสงครามโลกที่สอง อเมริกาใช้คอนเซ็ปต์ คนหนึ่งไปขุดดิน อีกคนหนึ่งไปกลบดิน สองคนมีรายได้ เศรษฐกิจก็ดีหมุนเวียน นี่คือคอนเซ็ปต์ แต่กระทบอะไรเราบ้าง กระทบมากๆครับ อันตัวอื่นผมไม่อยากจะพูด ใครทำธุรกิจอะไรเขาบอกในภาวะที่วิกฤต ไอ้คนเอาเปรียบสังคมยังรวยก็มี ไอ้คนขายเนี่ยครับ รวยไหมรวย คนขายเจลรวยไหมรวย ทุกภาวะที่มีเศรษฐกิจมันมีโอกาส แต่อย่าเอาเปรียบสังคม นี่เป็นการเอาเปรียบสังคมนะครับ ไปดูนะครับ สงครามโลกที่สอง คนเก่งคนหนึ่งเป็นเศรษฐีกรีกชื่อโอนาซิส สงครามเสร็จรู้ดีว่าเศษ เศษอะไร เศษรถถังรถถังเยอะก็ไปเช่าเรือมาครับ ซื้อเศษเหล็กครับกองไว้ในเรือเยอะ พอมันเริ่มพัฒนาใหม่ เอาเศษเหล็กไปขาย เป็นเหล็กเส้น มาขายสร้างบ้านสร้างเมือง เป็นมหาเศรษฐีเห็นไหมครับ นี่คือโอนาซิส เมื่อสงครามโลกที่สอง แล้วแต่งงานกับแจ็คกลีนเคนเนดีเห็นไหมครับ ถ้าเรางี้เราก็ศึกษาอย่างนี้ คราวนี้ขณะนี้เป็นไง ขณะนี้จงกลัวแต่อย่าตกใจ ตั้งการให้ดีๆครับ ตั้งการให้ดี รัฐบาลจะทำยังไง บริษัทจะทำไง family ท่านยังไง ตัวท่านยังไง ต้องตั้งการ์ดตัวอย่าง รอรับผลกระทบเนี่ย มาแน่ครับ มาแน่ อย่าไปนึกมันจะดวงจะดีอย่างนั้นนะครับ ต้องคิด worst case scenario ชีวิตเรานะครับ แล้วก็อยู่กับมัน เราจะได้สู้ได้นะครับ ประเทศปล่อยเขาทำ ส่วนตัว developer ทำไง ทำสี่เรื่อง ผมพูดหลายทีแล้ว โดยเฉพาะยิ่งระดับกลางระดับล่าง หนึ่ง อย่ากู้มาสร้างโปรเจกต์ใหม่ อย่าแบกหนี้ สอง ลดหนี้จากเดิมซะ ถ้าขายโปรเจกต์บางอันเอามาใช้หนี้ได้ลดหนี้ซะอย่าแบก อันที่สามแบ่งเป็นเฟสเล็กๆมีร้อยหลังแบ่งเป็นเฟสทีละยี่สิบหลัง เพื่อให้เงินมันหมุนเวียนอย่างนี้ได้ สี่เตรียม saving ไว้หนึ่งปี ไว้สำหรับใช้ในการบริหารไม่ต้องปิดทั้งหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมทั้งหมดเลยนะครับ ห้า switch off ไปทำ core business ตัวอื่น หาวิกฤตเป็นโอกาส ขณะนี้มีแล้วครับ บางคนทำ real estate บวกพลังงานอะพลังงานขายดี บางคนทำ real estate ผลิตผลทางด้านเกษตร ไปขายอาหาร ภาวะที่เกิดปัญหาใหญ่หลวงทั้งโลกเนี่ยครับ ปัจจัยสี่ขายดีที่สุดอะไรครับ ไม่ใช่บ้านนะครับ อาหารยารักษาโรค เราควรจะกลับไปดูยารักษาโรคสไตล์ไทยๆ แก้โควิดนะครับสมุนไพรได้ไหม อาหารออนไลน์ได้ไหม ขณะนี้ออนไลน์ดีมากนะครับ ธุรกิจออนไลน์ทุกคนไม่ออกมาหมด ทุกวิกฤตมีโอกาส เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกไว้ครับ หนึ่งต้องสู้ สองกลับมาดูตัวเอง เราจะป้องกันยังไง สามห้ามก่อนนี่ สี่ cut loss ให้มากที่สุดที่จะมากได้ เตรียมตัวให้เบาที่สุด รอรับไว้นะครับ แล้วอยู่กับมันอย่างน้อยปีหนึ่ง ปีหนึ่งครับ รับรองได้ ถึงจะค่อยๆดีขึ้น อยู่ให้ได้ อย่าไปกลัวครับ มันผ่านมาเยอะแยะแล้ว ต้องให้กำลังใจทุกคนห้ามกลัว ช่วยกันไหม วิธีช่วยคืออย่าง อาร์ อี ซี ยู ปีนี้นะครับ เราตกลงกันว่าไม่ไปเมืองนอกครับ ไทยเที่ยวไทย ไทยช่วยไทย ดูในเมืองไทย กินอาหารไทย เพื่อให้เงินมันหมุนเวียนเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย อาร์ อี Cash Flow ครับ ตอนแรกจะพาไปรอบๆ นอกประเทศ ซี แอล เอ็ม บี ปิด พาไปหัวหิน เพื่อให้เงินมันหมุนเนี่ย ไทยเที่ยวไทยกินของไทยช่วยกันนะครับ อาหารและยานะครับ ลองสวิตช์ไปดูที่เป็นยังไง คราวหน้าผมจะพูดโอกาสมีเยอะเลย โอกาสของพวกเราเนี่ยครับ ในระหว่างนี้เราจะทำไง ที่จะมีโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆจาก core business นะทำคอนโดเนี่ย พอคอนโดขายไม่ออกจะทำไง เอาช่างออกมาตั้งเป็นบริษัท รับ ซ่อมแซมสิครับใช่ไหม ดี ไอ วาย เนี่ย do it yourself เนี่ย quick repair อย่างเงี้ยทำได้เยอะแยะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ห้าม ประมาทอย่าบอกไม่มีใครทำผมจะทำขณะนี้ครับ พายุมาในทะเลไม่มีใครจับปลาผมจะลงเรือจับปลาเห็นบริษัทใหญ่ๆเปิดตัวกันเนี่ยไม่มีใครเปิดผมจะเปิดอย่าเสี่ยง ท่านป่วยการที่จะเสี่ยง คนเสี่ยงมากก็จะเจ็บตัวมากนะครับ เราเสี่ยงให้น้อยที่สุดอยู่ให้นานที่สุดนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ห้ามทะเลาะกัน อาร์ อี ซี ยู ครับ ผมบอกครับ มีหนังสืออีกสองเล่มกำลังทำครับ เล่มที่ ยี่สิบแปดกำลังจะออกมาครับ นะครับ หน้าปกเนี่ยจะมีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แล้วก็ในสีเจี้ยวผิงนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น อีกสองปอครับ ประยุทธ์กับประวิตรนะครับ ขณะนี้มีบทบาทเยอะ ดูซิว่าเล่มที่ ยี่สิบแปด จะเป็นยังไงบ้าง ใครมาเรียน อาร์ อี ซี ยู จะได้แจกหนังสือหนึ่งเล่มฟรี เล่มที่สองคือผังเมืองฉบับปรับปรุงครั้งที่สามครับ อันนี้สำหรับนักการเมือง ใครที่เล่นการเมืองในกทมเลือกตั้งผู้ผู้ว่าซื้อแล้วนะครับ เล่มนี้จะบอกหมดปัญหาเมืองอยู่ตรงไหนผู้ว่าในอดีตทำไงสองเรื่องสองเล่มนี้ ใครมาเรียน อาร์ อี ซี ยู จะได้รับการแจกนะครับทั้งหมดนะสองเล่มนี้นะครับ เปิด อาร์ อี ซี ยู ดอท คอม ครับ จะมี Junior Senior Hotel ซี อี โอ แล้วเรากำลังจะไปเปิดโครงการเล็กๆ อีก สองสามอันครับ เช่นกฎหมาย เช่น Digital Marketing เปิดกับ อาร์ อี ซี ยู Research ครับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ วิธีการ contact อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะทำให้ท่านเป็น Technical Professional Junior Junior นะ เป็น Professional Developer อันนี้ Professional Technical นะครับ แล้วท่านก็จะแข็งแรง ห้ามทะเลาะกันนะครับ Family อาร์ อี ซี ยู ช่วยเหลือกันไว้นะครับ เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ช่วยกันไปนะครับ สู้ กับพิษภัยกันนี้แป๊บเดียวมันก็ผ่านไปครับนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ